ครับ วันนี้นะครับเอส นำปฏิทินคำชะโนดนะครับ แล้วก็ เด่นเด่นที่สามอันดับนะครับประจำ วันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์นะครับที่รัฐบาลไทยออกมานะครับ ก็แบ่งเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็อันดับสามนะครับ มาเทียบกับปฏิทินคำชะโนดนะครับ แต่ก็เดี๋ยว มาช่วยเอส คิดกันนะครับว่า เด่นตัวไหนจะมาวิ่งนะครับรอบนี้นะครับ มาตัดกันทีละตัวนะครับสมาชิกครับ ในตัวที่มันซ้ำกันนะครับเดี๋ยวเอสก็จะวงให้ดูนะครับ ห้าสองมีไหมครับสมาชิกห้าสองมีครับ ห้าแปดครับ สี่หกครับ เจ็ดเจ็ดครับ ศูนย์หนึ่ง สี่สาม ศูนย์ห้า หกสอง สองแปด แปดเก้า ศูนย์เจ็ด สี่สี่แปดศูนย์ ห้าสาม เจ็ดสอง หกเจ็ด เอ้าโอเคนะครับสมาธิ ก็ จับตัวชุนนะครับก็มี หกคู่ หกคู่นะครับสมาชิกครับ อืมนี่ครับ หกคู่นะครับสมาชิกครับหกคู่นะครับเดี๋ยวเอสก็จะมาเขียนสรุปให้ตรงนี้นะครับก็เป็น ห้าสองนะ ห้าสองครับ ห้าแปด ก็ ห้าศูนย์นะที่ ห้าสาม เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสอง รอบนี้นะครับสมาชิก แอดชอบไปที่ห้านะครับสมาชิกรอบนี้นะครับ ห้านะครับ ห้าคู่กับอะไรนะครับก็ เป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็มีอยู่ที่ สี่คู่นี้เลยสมาชิกครับถ้าห้ามานะครับห้าจะไปบุญนะครับสมาชิก นะครับถ้าห้ามารอบนี้ห้าจะไปบุญนะครับ ถ้าให้เอสโชคนะครับสมาชิก ถ้าให้เอสโชคนะครับ ตัวนี้เลยครับสมาชิก ตัวนี้นะ อ่าเอชอบตัวนี้เลยห้าแปด นะครับห้าแปดแปดห้านะครับ ห้าแปดแปดห้าเน้นบุญนะครับสมาชิกครับเน้นบุญนะครับ เน้นบุญ เน้นบุญนะครับ ถ้าให้เอสฟันชุดเดียวเลยนะครับก็ ก็ฟันไปที่ ตัวนี้เลยหนึ่ง แปดครับ ห้า คู่เดียว คู่เดียวนะครับคู่เดียว ก็ ไปตามดวงนะครับสมาชิกครับ ไม่ต้องเชื่อเอสนะครับผมไม่ต้องเชื่อเอสทั้งหมดนะครับ ก็ไปตามดวงนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า สมาชิกจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าเป็นสามตัวตรงนะครับอย่าลืมติดห้านะครับสมาชิก เอสคิดว่าถ้าห้ามานะครับมีโอกาสห้า ไปบนนะครับสมาชิก โอ้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามเอสอยู่นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสมาชิกครับ ครับผมขอบคุณครับ